Yeah.
Yellow tape gang.
Meet your rice.
Tape gang.
Waka flocka.
Monopoly, that yellow tape gang.
Fuck 'em.
Brick Monopoly,
Yeah. We grill 'em.
that yellow
We grill 'em.
tape gang.
We grill 'em.
We got the fucking time.
We grill 'em.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ พิเศษอีกแล้วคือมันมีอยู่ตอนหนึ่งที่ผมไปเยี่ยมน้องเอิร์ธแล้วแบบว่าคนชอบมากแบบว่าเฮ้ยน้องเอิร์ธฮามาก วันนี้เราจะไปดึงตัวมาเป็นแบบว่าพิธีกรร่วมของเรา วันนี้จะเราจะไป MTEC ครับ มีรถคันหนึ่งที่อยากได้ก็นั่นก็คือ เจ็ดหกห้า แอล ที ไปดูเฉยๆนะ ไม่ได้ไปซื้อนะ ไม่มีตังค์โอเค เดี๋ยวเราเดินทางไปเลยดีกว่าครับ
วันนี้ผมเองเป็นพลขับครับ เพราะว่าเราจะฝากลูกพี่เล่นเกมให้หน่อย
โปเกมอนอยู่ไหนใช่ไหมนี่ผมดูแลให้
Yeah.
นี่ครับโปเกมอนอยู่ไหน add add มาได้นะบอกเลย ผมขึ้น master แล้ว ติดมากเลยนะเกมเนี้ยโปเกมอนอยู่ไหนอะเราไม่ได้ไป
ไม่ได้ออกเต็นท์รถนาน
MTEC มาปีนึงนะแต่ว่า
ใช่คลิปล่าสุดที่ถ่ายกับพี่เอิร์ธก็น่าจะที่แต่งโตโยต้าปะ
เป็น M ไงแต่งแต่ง M เลย
แต่ง M เหรอ
เออ
จำไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่โอเค เดี๋ยวเราไปหาน้องเอิร์ธเดี๋ยวตอนเย็นนะฮะ ก็เดี๋ยวจะไปกินหมาล่าร้านเจ้าประจำชื่อร้านซูดาเซียตรง ซี ดี ซี โหโคตรเด็ด
อ่า
ร้านโคตรเท่ น่าจะเป็นร้านหมาล่าที่ลงทุนเยอะที่สุดในประเทศไทย
สุตะเซียแปลว่าเอ่อจอมยุทธจอมยุทธอ่า
นักดาบปะจอมยุทธใช่ปะ เออ เดี๋ยวเราเราไป เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศแล้วก็ไปดูอาหารกัน โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่าที่เมื่อกี้พูดที่ความลับหลุดหมดแล้วนะ
ไม่ที่เมื่อกี้พูดในพูดในรถก็ก็รับนะ อันนี้
ได้เหรอ
MTEC นี่สาขาบางนานะครับ ก็คือขับขับมาบางนาแล้วก็
เดี๋ยว ไม่ใช่อยู่เกษตร
อ่าเมื่อกี้บอกบางนาเมื่อกี้บอกย้ายย้ายบางนาแล้ว
กูพูดมั่วไปเรื่อยเฮียแล้วเอากูธรรมดากูก็ดูไม่ดีอยู่แล้วเอากูมาทำให้ดูไม่ดีหนักไปอีก
ไม่ผมเคยเห็นคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าชอบดูพี่เอิร์ธในช่องนี้เพราะว่าออกช่องอื่นอ่ะดูแบบมีมาดดู
อ๋อเหรอ
ดูไม่ดีไง
แบบมีสาระ
ดูไม่ดี
เอาเอากูเลยมาทำเฮียเลยเหรอ
เออช่องแล้วไม่เจอกันมาเกือบปี
ไม่เจอเกือบปี แต่ว่าเจอทุกคืนโคตรอ่อนไม่ไม่ให้ให้กูสอนเล่นเกมทุกคืน
ไม่ ในเกมไม่เกี่ยวดิ
ให้กูสอนเชิงทุกคืน
ใครสอนใครใครสอนใครบวกความจริงมา
ให้กูสอนเชิงทุกคืน
ไม่มีกูไม่มีแม็กซิมวันนี้
เอาเหรอ
กูเป็นคนสอนจับเมาส์ตอนแรกนะจับเมาส์อย่าเอามือซ้ายจับเมาส์อยู่เลยกูบอกไม่ใช่
อ่ะแล้วแล้วคีย์บอร์ดอะไรอย่างงี้
ก็เล่นอย่างนี้ไงมั่วไปหมด
ไปกูกลับเถอะไป
อ่ะ ไม่ไม่ไม่จะบอกว่าไม่เจอกันนานมี
เออ
ที่เต็นท์มีอะไรอัปเดตบ้าง
ก็ร้อนขึ้น
หมายถึงว่าอากาศ
ร้อนขึ้น
เงินเนี่ยร้อนขึ้นสภาพสภาพเจ้าของเต็นท์ร้อนมากตอนนี้ถ้าน้องๆเห็นใจและเป็น
อ๋อ
เอฟ ซี พี่ช่วยพี่เถอะ
ช่วยหน่อยนะคะ สนับสนุนหน่อยนะคะ
ไม่แต่แต่เมื่อกี้ขับมาเตะตาอยู่คันหนึ่งเลยอ่ะ
แต่ช่วงนี้
คันไหน
เตะตรงนู้น
ไปเถอะไปเอารถไปจอดไกลๆด้วยเดี๋ยวลูกค้ามันจอดไม่ได้
วันนั้นมาถ้าคนถ้าคนจำได้จะมีซีวิกอะไรนะ
ดีซีทู
ซีวิกอ๋อ เอฟ เค ทู
เอฟ เค
เอฟ เค ทู เอฟเค
เอฟ เคทูสองเห็นป่ะไปแล้วแล้วมีมานี่
ทู ไปแล้ว
เอฟ เค แปดมาแทนเฮ้ย
อันนี้เป็นเอฟ เคแปด ใช่
คันนี้เป็นสีน้ำเงินเนาะ
ใช่ครับ
ที่มาเจอที่เท่เลยแม่งล้อเดสมอนดำเว้ยของกูอ่ะเอฟเคแปดเหมือนกันแต่ว่าล้อเดสมอนขาว
เออทรงทรงดีทรงดี
อ่ารถพี่สีขาว
รถขาว
เอ้ยเออมันเหมือนฝาแฝดเลยเหมือนกันแต่แค่คนละสี
ล้อเดสมอนขาว
ไปดูไปดู
คนละ
ใช่
ไป
โทน
ไฟท้ายมูเก้นเหมือนกันด้วย
ดูล้อหน่อยเดี๋ย
คนละโทนคนละโทน
เฮ้ยแต่คันนี้ของกูคาร์บอนนะ Honda Accent Carbon นะ เฮ้ย คันนี้ตอนแรกอะถ้าไม่บอกว่ารถย้ายนี่ไม่รู้เลยนะ
โอ้ยคันนี้รถรถเจ้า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 ของเจ้าของก็คนดังเจ้าของเก่าพี่พี่แพน
นึกว่ารถซีวิก อ่า
ดัง
เบาเบา
อ๋อ
ยังไงพี่
ฟุ้ง
พี่แพน คือฟิล์มทุกคันนี่ติดของมาฟุ้งหมด
ติดห้องนอนก็ติด
เออใช่
ฟิล์มกระจกโทรศัพท์ก็ติดพี่แพนบอกกูไม่ได้ทำนะ ไอ้เหี้ยนี่สีสัวอวยพี่แพนบอกไอ้เหี้ยนี่คุยไม่รู้เรื่องแล้ว รถเก่าพี่แพนพี่แพนรถเนี้ยบทุกคันแล้วก็เปลี่ยนเจ้าของมาที่พี่ชายอีกคนนึงก็รู้จักกันเหมือนกันก็เอามาให้ขายครับ
อืม นี่นี่นี่เราตั้งใจมาดูคันนี้แต่ว่าแต่ว่าทีหลังเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ไว้ที่หลังไว้ที่หลัง
เก็บไว้ก่อน
ไม่ได้ตั้งใจคันนี้เป็นรถพี่แม็กแต่ว่ายังไม่จ่ายตังค์เออรถพี่แม็กรถพี่แม็ก
ฮะ เออได้ปะ ไอ้ไกด์กูขับไปก่อนเลยนะ
เออ เอฟ ซี อยากให้พี่แม็กซื้อไหมช่วยคอมเมนต์หน่อย
ไม่เคยใช่ไหม
นี่ก็เพิ่งมาเลย
ไอ้ตอนนั้นเจ็ดสองศูนย์
ตอนนั้นมีมีอ่าตอนนั้นเจ็ดสองศูนย์อันนี้เจ็ดหกห้าอ่าเจ็ดหกห้าที
ใช่ อืม นี่เจ็ดหกห้า แอล ที เป็นตัว lightweight
ตัว lightweight
limited เจ็ดร้อยหกสิบห้าคันทั่วโลก
เจ็ดร้อยหกสิบห้าคันทั่วโลก
แต่คันนี้คันที่เจ็ดร้อยหกสิบหก
ใช่
อ๋อเหมือนแท้
ใช่เหมือนสุดละคันนี้ออกจากร้านกูไปซะ
เฮ้ย เฮ้ยแต่ว่าเอิร์ธเนี่ยเขาดังเรื่อง M M Performance อะรถ M อะอ่าพวก M
พวกพวก M M Power อะไรอย่าง
ก็ถึง
Power
งี้
เป็นชื่อนี่ไงดูเสื้อนี่
ใช่
เอ็ม เทค
เราถึงไม่มาดู M เราจะมาดูพวก Lambo กับ McLaren
อ่ะงั้นเราถามเข้าเรื่องเลย
อ่าใช่
คุณเหนื่อยเหรอ
เสื้อนี่ขายเท่าไหร่
ฮะ
เออเสื้อนี่ขายป่ะ
เสื้อ
ไม่เสื้อนี้ทำเป็นลองลองทำดูเป็นคอลเลกชันว่าแบบอยากมีเสื้อเผื่อบางทีลูกค้าอยากได้เราก็ให้เราไม่ได้ทำขาย
เสื้อตัวเท่าไหร่
ให้ความพึงพอใจถ้าอย่างคันนี้เสื้อก็ประมาณสองล้านกว่าถ้าอยากได้เสื้อ
อ่า
รถก็เอาไปเลยถ้าซื้อเสื้อก็เอารถไปเลย
ซื้อเสื้อแถมรถ
ใช่
เฮ้ย
อ่าโอเค
ช่วยสนับสนุนผมเถอะครับ
วัน วันวันนี้เราไม่มีเวลาเราเราต้องไปกินข้าวกัน
อ๋อโอเคโอเค
อ่าเอาคันเด็ดๆ M เด็ดๆที่แบบว่าเฮ้ยคันนี้แม่งได้มาแล้วแบบเด็ดจริงเออ
M เด็ดเด็ดเหรอ M เด็ดเด็ดเหรอตอนนี้ที่เด็ดเด็ด M จริงๆอะอย่าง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 นี้ก็เด็ด
เอ็ม สาม ใช่ไหม
อันนี้เอ็ม สาม อีเก้าสอง
อี เก้าสอง
คือจริงๆมันก็เป็นรถที่อายุเยอะแล้วแต่ว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็จะอินกับมันเพราะว่าด้วยอายุประมาณนี้กับเครื่องที่มันได้เป็น วี แปด เอ็น เอ เกียร์ ดี ซี ที ผมว่ามันมันคุ้มราคาแล้วมันน่าเก็บ
ทำทำไมถึงผู้ใหญ่ถึงอินอ่ะ
มันเป็นยุคเรา
ใช่โอ้ยแต่มหาลัยนี่ใครขับใครขับคันนี้นี่
เออ คืออารมณ์เหมือนวันนี้ทุกวันนี้เด็กๆอ่ะก็จะมองว่าซีรีส์แบบ
โคตรเทพแล้ว
G หล่อ
มายุคยุคกูอะ
ในในเออในในใน
อีสี่หก
อ่ะอีซีหกที่เป็นสองประตูเตี้ยๆนะ
ยุคพี่แม็กก็จะเป็น E
ไม่ อี สี่หก บี เอ็ม ธรรมดานี่แหละ
บี เอ็ม ทรงเหลี่ยมๆหน่อยอ่า
ตาตายกตาตกมา
ตายกอะไรอย่างนี้อันนี้อันนี้อันนี้ก็จะเป็นรุ่นเจนประมาณพี่อายุประมาณสามสิบกว่าก็จะอินแบบนี้เด็กๆอะไรอย่างนี้
อ่า
ผู้ใหญ่ยิ่งผู้ใหญ่รุ่นรุ่นแบบโตหน่อยสี่สิบกว่าเนี่ยก็จะก็จะชอบพวกนี้มากอันนี้ก็แจ๋วอันนี้ก็ เอ็ม หก เอ็ม หก อันนี้รถศูนย์ด้วย
อุ้ยเอ็ม หกนี่ใครขับเอ็มหกนี่ใช่
สมัยก่อนมันหล่อมากเพราะว่ามันเป็นแบบทรงสปอร์ตสองประตูยาวๆอย่างนี้ในยุคนั้นรถดีไซน์ประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกซูเปอร์คาร์ราคาแพงมากๆคันแบบนี้สมัยก่อนถ้าออกศูนย์อ่ะสิบกว่าล้านนะ
ไม่ค่อยมี โอ้สิบสิบกว่าล้านยี่สิบกว่าปีนี่ก็ถือว่ายี่สิบล้านใหม่
โอ้ยแพงมากนี่นี่คอลเลกชันใหม่เนี่ยให้ดูน้องๆก่อนอันนี้น้องมอส
มีคันไหน ครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาแนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
นี่มีเสื้อมีเสื้อหลายแบบอันนี้ทอยเป็นมีเดียดูข้างหลังดูข้างหลัง
อ่า อ่า เฮ้ย
อ่
เย้
ตัวนี้สวยตัวนี้สวย
า เนี่ยก็เก็บ detail นี้ข้างหลังก็เลือกรถแต่ละคันก็เลือกเป็นคันที่แจ๋วๆอันนี้ก็เป็น เอ็ม โฟร์ จี ที เอส อะไรอย่างเงี้ยพยายามเลือกรถ
เป็น limited หนึ่งแบบต่อหนึ่งตัว
ใช่ประมาณนั้นแหละกูกูมีงบแค่นี้แหละกูทำตัวละสองสามร้อยพอ
โอเค
เฮ้ยนี่คันนี้เด็ดคันนี้เด็ด
เฮ้ยให้กูทำเสื้อให้ได้นะ
ได้เอ้ยเดี๋ยวให้พี่แม็กทำ
เออ ตอนนี้ ไม่ตอนนี้งานว่างอยู่ตอนนี้โรงงานว่างอยู่
เฮ้ยเขาพูดแล้ว เขาพูดแล้วอ๋อ
ตอนนี้งานตอนนี้คนงานไม่มีอะไรทำ
งานเยอะ งานเยอะไม่เคยใส่ใจกูกูไลน์ไปบอกทำเสื้อให้หน่อยเฮ้ยเล่นเกมป่ะ แต่ตอนนี้พอโรงงานว่างเฮ้ยมึงอยากทำเสื้อกับกูป่ะ
เออทำให้ทำให้เอ้ยเอาเบ้าทำให้เอ้ยทำให้ได้เออจับมือ
เอาดิเอาดิอาจับมือ อ่าเป็นพยานนะครับ
เอ อ
เขาเรียก digital footprint เลยนะ
ทำให้ ได้ได้ทำให้ทำให้
ใครเอาไปฟ้องร้องได้นะจับมือแล้วนะ
มีภาพไร้จัด
เออทำให้ทำให้
อันนี้อันนี้ทีเด็ด
ได้เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ตัวเป็น
อันนี้แรปปะเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้สีจริง
เฮ้ย สีจริงเลยเหรอ
เขียวมิ้นสีจริง
เฮ้ยตัวนี้สวย
อันนี้เป็นเจ็ดหนึ่งแปด จี ที โฟร์ แต่ว่าไอตัวที่ที่ดังๆที่คนชอบอ่ะคือ จี ที โฟร์ อาร์ เอส แต่คือจริงๆแล้วอ่ะมันก็เหมือนเหมือนเหมือนเจ็ดสองศูนย์กับเจ็ดหกห้าอันนี้มันเป็น จี ที โฟร์ ไม่ได้แบบ lightweight ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าแต่คันนี้ก็ทำเต็มฮะ
ไม่มี roll bar ถูกไหม
คันนี้มี
ตอนแรกนึกว่าแรปอันเนี้ย
roll bar แต่ว่าไม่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 ได้แบบเป็น lightweight ร้อยเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองใช่ครับ
โหเบาะ
แต่อันนี้ก็ทำเต็มอันนี้ก็ใส่โช้คตัว
เบาะ เบาะ bucket seat ด้วย
เค ดับเบิลยู ไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ท่อยัน header เลย จูนแล้วด้วยใช่ขับดีมากขับโคตรดีใช่
ถ้าไม่ขับอ่ะ
ไม่ขับก็ดีสบายไม่เมื่อย
เฮ้ยแต่คันนี้สวยคันนี้ราคาเท่าไหร่
คันนี้เราตั้งเท่าไหร่นะสิบสี่เท่าไหร่นะก๊อฟ
ผมเห็นป้ายสิบสามหก
หืมอ๋อสิบสามหก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็นไหมเฮ้ย
เนี่ยเนี่ยพอกู
เฮ้ย
แล้ว
ถามบวกเลย
ก็ก็พวกกันเอาราคาแพงไปก่อนแล้วพอลดให้ก็ดูสนิทไง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างอย่าง อี เก้าสอง คันนั้นเท่าไหร่สีขาวอ่ะ
อีก็สองเท่าไหร่สามล้านเท่าไหร่ สี่สองเก้า
เนี่ย
เนี่ย
มึงทำงานอะไรของมึงราคายังยังไม่รู้เลยอ่ะ
เป็นไง ไม่ผมโชว์ประสิทธิผมโชว์ศักยภาพ
มันบอก ไม่
ไม่ไม่แต่
ว่า
โทร
แต่คันเมื่อกี้เขาบอกราคารถนะ
โทรโทรโทรชวนเล่นเกมบอกเฮ้ยอย่าเพิ่งไปดิบอกพี่ทำงานทำงาน
อ๋อ
ยังไม่รู้ราคารถสักคันเลยอ่ะ
เอาความจริงป่ะเอาความจริงป่ะจำราคารถทุกคันไม่ได้หรอก
นี่ดูดิเออ
มันเยอะไง
เพราะรถมันเยอะ
เออ
ผมไป insight พวกแบบ detail พวกรายละเอียดรถแต่ราคาอย่างเงี้ยเรามีแปะไว้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
มีอ่ามีน้องๆช่วยดูแลไง
ไม่ที่พูดมาทั้งหมดอ่ะกูลืมกูลืม
เอ็ม หก คันนี้เท่าไหร่
เอ็ม หก คันนี้ถ้าจำไม่ผิดสามล้านสามแสนเก้าหมื่นเป็นไง
เฮ้ยถามแล้วเหรอ
ใช่
อ่ะเดี๋ยว recheck ก่อน
โชว์เหนือ
น้อง เอ็ม หก เท่าไหร่นะ
เฮ้ย
나는 달리거나 넘어지거나 둘 중에 하나야. 브레이크 없는 바이크 택도 없는
เนี่ยครับพอพอให้กูเอาจริงมันก็เท่ไงเออเราอย่าไปเท่มากไอ้เหี้ยลืมสองคันจำได้คันนึงก็ยังโอเควะ <laughs> นี่นี่พามาดู เอ็ม สอง มีทาก้าก็มีอันนี้ตอนแรกที่ซื้อเนี่ยเพราะว่าเห็นแม่งทรงแบบวัยรุ่นเมกาเลยให้ดูล้อดูล้อ fitment แบบเปี้ยๆเลยแต่อันนี้มันเป็นล้อขอบใหญ่ถ้าจำไม่ผิดมันขอบยี่สิบเลยนะเนี่ยทาก้าทาก้าสวย
มีไฟแนนซ์ป่ะ
อันนี้ผมเห็นแวบๆมา
ไฟแนนซ์เหรอไฟเอ้ยไฟไฟแนนซ์เพิ่งปิดไปพี่ถ้าจำไม่ผิดนะ
มีป่ะ โอ้ เฮ้ยคันนี้คันนี้คันนี้น่าสนคันนี้สวยมาก
คันนี้สวยมาก
คันนี้สเปคสวยด้วยเป็น เก้าเก้าสอง Targa โฟร์ เอส ใส่ล้อ Tech Art ลิ้นหน้า Tech Art ได้ป่ะ
ไม่ครับเป็นเป็นชุดเดิมของมันคันนี้มีแค่ล้อ
ธรรมดาใช่ป่ะ
Tech Art ล้อนี้ผมก็เป็นคนสั่ง อันนี้รถผู้หญิงรถรถรุ่นน้องใช้น้อยเหมือนกันคือเอาง่ายถ้าเป็นถ้าเป็นแบบผู้หญิงอยากซื้อรถสักคันหนึ่งหรือว่าผู้ชายที่แบบรถเปิดประทุนแล้วแบบเก็บแล้วราคาไม่ได้แบบร่วงวูบอ่ะ มันต้องเป็นทาก้าอย่างเดียวถ้าเป็นถ้าเป็นปอร์เช่นะ
ทาก้ามีโอกาสขึ้นด้วยใช่ปะ
ถ้าเป็นตัวแบบอะอย่างเขาเรียกตัวเหมือนพวกตัววินเทจหรือพวกตัวที่ทำออกมาพวกตัว heritage อะไรเงี้ยราคาขึ้น
อือฮึ
แล้วพวกตัวเลขข้างรถอีกที่เป็นสติกเกอร์แบบ original อะไรเงี้ยโอ้โหราคาไปไกลเลย
แล้วตัวนี้ได้ลุ้นไหม
ตัวนี้ได้ลุ้นอยู่แล้วเพราะว่าเป็นทาก้า โฟร์ เอส คือราคาไม่ไม่ไม่แย่อยู่แล้วใช่
ทาก้าโฟร์ เอส ก็คือเป็นหลังคา
หลังคาทาก้าคือหลังคาเป็นแบบนี้บางคนไม่เข้าใจอ่ะอย่างเงี้ยสองคันเลยอย่างเงี้ยเรียกว่าทาก้า
หลังคาเปิดประทุนหลังคาแก้วอ่า
แต่ถ้าอย่างเงี้ยก็เป็น Boxster เพราะว่ามันจะอยู่ในตัวพวกเคมพวกเขาเรียกพวกเจ็ดหนึ่งแปดพวกเก้าแปดหนึ่งพวกไซส์ที่ไม่ใช่ Carrera เนี่ยเขาจะเรียกเป็น Boxster แต่ถามว่าถ้าเกิดเป็นตัวแบบนี้มันจะมีอีกแบบหนึ่งเป็นหลังคาแข็งมันจะเป็นแบบ Spyder ก็มีแต่อันนั้นคือแบบโคตร rare
อ่า
คือน้อยมาก
เออไม่ไม่ค่อยเห็นนะเจ็ดหนึ่งแปด Spider
น้อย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 มากถ้าพูดตรงๆคนที่แบบไม่ได้อินกับรถแบบนี้
อืม
ถ้าไปซื้อราคาอย่างนั้นอ่ะคือมันจะแทบจะซื้อราคาแบบนี้ได้เลย
เฮ้ย แต่คันนี้คันนี้คันนี้น่าสนคันนี้สวย
คันนี้สวยคันนี้สวยแล้วก็มี M M M สาม
สเปคสวยด้วย
E เก้าสอง เหมือนกันแต่อันนี้เป็นรถอันนี้เป็นรถย้ายนะนานๆจะเห็นทีรถย้ายบางคนเขาไม่ค่อยแบบอินกับเอารถ เจนเก้าสองนั้นนะมาย้ายเพราะว่ามันรู้สึกว่าไม่คุ้มราคาแต่อันนี้มันเป็นเหมือนโปรเจกต์ของเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่เขาอยากสร้าง เอ็ม สาม อี เก้าสอง แบบเหมือนเป็นในแบบที่เขาต้องการแล้วแบบใหม่แบบเปี๊ยบๆเลยอะเบิกใหม่อะเอาจริงดูลองดูภายในคันนี้นี่ตกใจเลย
เฮ้ย
อ่ะเห็นไหมตกใจจริงแต่ไม่รู้ตกใจเฮียตกใจเฮียอะไรแต่ตกใจ <laughs> ลองดูลองดู
ใหม่จริง
แล้วของแต่งเต็มแบบเต็มทุกเม็ดคันนี้เอาง่ายๆแม่งใหม่กว่ารถศูนย์คันนู้นอีกอะรถย้ายคันนี้ยอมเลย
คันนี้สวยคันนี้สวย
ดูดูแค่ล้อก่อนล้อดูลาก็เป็นเรื่องแล้ว
ล้อ ใช้ใช้ล้อก็ดูแล้ว
นี่ บี บี เอส ดูลา
ใช่
ล้อก็ประมาณเกือบห้าแสน
คือเป็นของแบบเบิกเบิกอะไรเบิกใหม่ได้เบิกใหม่หมดเลยกองเวียนตูรี่อะไรมี
ล้อล้อนี่น่าจะซื้อบอดี้ อี เก้าสอง ได้แล้วมั้ง
เฮ้ยเกินไปเขาใส่ล้อนี้ไงเขาก็
อ่าเขาก็อวย
ฮึกเหิมหน่อยฮึกเหิมหน่อยตอนแรกรถเขาที่หนึ่งเลยนะพอมีรุ่นน้อยอีกคนหนึ่งมากูเอาละเฮียกูต้องทิ้งพี่แม็กซ์แล้วกูบอกเฮ้ยรถมึงสุดกว่าชัวร์
นี่ก๊อฟก๊อฟใช่ป่ะก๊อฟก๊อฟหัวเห็ดก๊อฟหัวเห็ดนี่
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟ ไอ้ก๊อฟหัวเห็ดน้องสนิท
ก๊อฟหัวเห็ดก๊อฟหัวเห็ดเนี่ยก็คนดังในเกมนี่แหละก็ดังอันดับต้นๆของประเทศไทยแหละก็คือเขา
สตรีมเมอร์ใช่ไหม
อ่าโดนหลอกโดนให้เอิร์ธหลอกมาเหมือนกัน
โดนโดนผมต้มอีกทีนึง
โดนให้มาแต่ง เอ็ม โฟร์
อ่าอันนี้คือเรา
อ่าเขาแต่งเขาแต่เขาว่าเขาใส่วิง M Performance ไปแล้วใช่ป่ะ
ใช่แต่ตอนนี้ตอนนี้ใส่
แล้วเขาจะแต่งเป็นทรงไหน
part แล้วแล้วก็เดี๋ยวมีของมาอีกชุดใหญ่เลย
นี่คือเราเล่นเกมเพื่อขายของเหรอ
โหดโหด
เออกูเข้าหาคนว่าขายของหมดเลยตอนนี้ใครที่ยังไม่รู้จักผมระวังตัวไว้นะครับถ้าผมเข้าไปเดินคุยคุณเตรียมตัวเสียตังค์เลย
อ๋อ
ก๊อฟหัวเห็ดนี่น่าจะโดนไปหลายล้านนะแต่ง เอ็ม โฟร์ สีแดงของเขานะครับเออ
รักเลยตอนนี้เลยโทรมากูรับเลยพี่แม็กโทรมากูตัดสายก่อนเลยคนนี้กูได้ตังค์แล้วกูรับไอ้เหี้ยก๊อฟก่อน
นี่คันนี้คือแบบโคตรเด็ด คือเห็นในเห็นในนี้ลงแล้วแหละแล้วแบบเคทั้งสีทั้ง option ทั้งอะไรนี่แม่ง
ใช่
สุดจัด
ใช่
เออ คือ เจ็ดหกห้า แอล ที สี
มันถ้าถ้าเรามองธรรมดามันก็เป็นเหมือนเทาเหลือบทองแต่ถ้าชื่อจริงๆจำจำเป๊ะๆไม่ได้แต่มันคือ
เทาเข้มอืม
Chic Chain อะไรสักอย่างเนี่ยครับ Chic Chain
สีเทาเข้ม
มันเป็นเทาแล้วก็ถ้าโดนแดดมันจะเป็น
ๆเออ
metallic สีทอง
เจ็ดหกห้า แอล ที ต่างจากเจ็ดสองศูนย์ตรงไหนมั่ง
เอาถ้าต่างเป๊ะๆอืม
คือผมอ่ะคือกูอ่ะไม่ต้องผมหรอก คือผมอ่ะ
เก็บไว้แล้วผม
เฮ้ยคือผม
พี่มึง
เปลืองแบตไว้เฮีย
อ่ะชอบ ชอบเจ็ดสองศูนย์มากคือไปซื้อแบบพี่อ้วนมาคันหนึ่งใช่ป่ะแล้วก็แล้วก็ขายไปแล้วก็ไปได้มาอีกคันหนึ่งเป็นลิฟต์
อ่า อ่า อืม
แล้วก็ขายไป
ขายไปเพราะว่าพอขับขับแล้วขายไม่ขาดทุนอ่ะ
อืม
สองข้างสองคันเลย
อ่าบางบางมันเฉพาะต้องต้องอย่างที่พี่แม็กบอกอ่ะมันไม่ได้โม้นะรถบางรุ่นอ่ะมันซื้อมามันมีมันมี
แล้วขับดีด้วย เออ
value มันมีคุณค่าของมัน
อ่า
อย่างเจ็ดหกห้าเงี้ยมันมีเจ็ดร้อยหกสิบห้าคันจริง
ใช่
แต่มันคือรวมพวงซ้ายพวงขวา
อ่า
อ่า
พวงขวาเนี่ยมันน้อยกว่าอยู่แล้วเพราะว่ามันมีไม่กี่ประเทศอย่างเช่นสมมติเจ็ดร้อยหกสิบห้าคันมีพวงขวาอาจจะสองร้อยกว่าคัน
อ่า
ของเองอ่ะพวงซ้ายพวงขวา
พวงเป้ซ้าย
ผมสองพวงต้องมีสองพวง
สองพวงอะไรมีสองพวงอ่ะ
ต้องมีสองพวงเพราะว่าไม่งั้นเสียศูนย์มันจะเดินเอียง ไอ้เหี้ยไม่มีประโยชน์เลย เอางี้ความแตกต่างเจ็ดหกห้ากับเจ็ดสองศูนย์เอาแบบเป๊ะๆเลยนะ
อ่า
หนึ่งคือคำว่า แอล ที แอล ที ก็คือ long tail body มันใหญ่
อ่า
ใหญ่ใหญ่ขึ้นกว่าเจ็ดสองศูนย์ สอง แท่นเครื่องไม่เหมือนกัน สาม ratio เกียร์ไม่เหมือนกัน สี่เบรกไม่เหมือนกันหลักๆเป็นประมาณนี้
ให้ดูภายในดีกว่า
แต่ทีเด็ดนี่เจ็ดหกห้าบางคันไม่ได้เบาะนี้เบาะนี้เขาเรียกว่าเป็นเบาะ lightweight เบาะเซน่า
เบาะของแมคลาเรนรุ่นเซนนา
ใช่เซน่าเซน่าถ้าเอาเข้าไทยนี่ก็ต้องมีต่ำๆต้องมีสองร้อยนะนะร้อยกว่านะ
ตัว ตัว Hyper ใช่ไหม ภายในดิสีภายในแบบ
สีภายใน
ตัดกับข้างนอกแบบโคตรเท่อะ
ใช่
ลอง ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะ
อารมณ์อะไรเอาเลยเอาเลยครับพี่มันเป็นรถพี่อยู่แล้วพี่ขึ้นนั่งเลย
เอ้ยขออนุญาต
อ่า กุญแจมีไหมกุญแจมีไหม แต่เจ็ดหกห้าคันนี้เดิมครับเก็บเดิมรถแบบนี้เก็บเดิมไม่ได้ทำอะไรมาก
เครื่องเสียงบี
เนี่ยแล้วบางคนที่ที่ถามว่าไมแม็กลาเรนขับดีเนี่ยดูครับแชสซีมันเป็นคาร์บอนหมดเลย
ดับเบิลยู ด้วย
มันเป็นคาร์บอนหมดเลยเป็นคาร์บอน monocoque หมดเลย
แอคป่ะแอคป่ะ
แอคเลยแอคเลยนี่เหมาะสมรบกวนชาวเน็ตคอมเมนต์หน่อยครับว่าเหมาะสมไหมครับเขาจะได้โอนนาทีหนึ่งครับ
คันนี้เปิดราคาเท่าไหร่
ฮะ ตั้งอยู่เท่าไหร่วะสี่แปดเก้าครับ
สี่แปดเก้า
อย่างอย่างบางคนไม่เข้าใจว่าเอ้ยทำไมคันนู้นสี่สิบกว่าทำไมคันนี้ที่ราคาต่างทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอยากให้ลองดู option มันอย่างบางคันเนี่ยมันก็จะมี option คาร์บอนแพ็กหนึ่งแพ็กสองแพ็กสามแต่ละคันมันก็จะมีไม่เหมือนกันคันนี้ก็เต็มทุกอย่างมียัน option ในเนี่ย track telemetry มันจะเป็นวัดหมดเลยว่าเราอยู่ในสนามเนี่ยมันสามารถต่อเนี่ยดึงข้อมูลจากกล้องในตัวรถได้เลยว่าเราวิ่งในสนามอะไรสนามช้างโค้งไหนความเร็วเท่าไหร่เราเข้าเท่าไหร่รถมันจะบอกหมดเลยอ่าเนี่ยของเดิมๆเนี่ยคาร์บอนมาหมดเลยอันนี้ไม่ได้มีแต่งอะไรเลยนะเป็นคาร์บอนเดิมจากโรงงานหมดเลย
อ่า โคตรเท่
คันนี้ก็เด็ด
อ่ะคันนี้เป็นอะไรนี่คันนี้ซุปเปอร์คาร์คันแรกของผมเลยนะ
Huracan ใช่เออผมก็เป็นคนแต่ง
Huracan ใช่ อันนี้มันเป็นเออไปใส่ท่อให้
ตอนนั้นพี่แม็กมาใส่ท่อ เอฟ ไอ ไทเทเนียมอ่าใช่ Huracan
อ่า ไม่ไม่ใช่ไม่มั่ว
อะไร
มั่วแล้ว
อาร์มี่เหรอ
เออ
อ๋ออาร์มี่เออตอนนั้นถือสองแบรนด์
โห ได้เอิร์ธได้
จำสลับแต่งเยอะตอนนั้นแต่งเยอะอาร์มี่ทิก
เออตอนนั้นใส่เอาไปทิกเออ
อันนี้เป็น Huracan Evo All Wheel Drive Evo จะมี สอง ตัวจะมี
อ๋อเป็นอีโว
Rear Wheel Drive ก็คือขับหลัง อันนี้เป็นขับ สี่ แล้วก็ข้อดีของ Huracan Evo ถ้าถ้าเป็น Huracan ตัวตัวแรกเนี่ย มันจะเป็นขับ สี่ Full Time ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนระบบเหมือนกับ จี ที อาร์ ก็คือมีระบบถ่ายกำลังล้อหน้าล้อหลังเวลาเราวิ่งไปเนี่ยมันจะส่งกำลังไปล้อหลังมากกว่าอะไรแบบนี้ มันก็เป็นระบบที่อัจฉริยะมากขึ้น แต่ทีเด็ดคันนี้จริงๆ คันนี้จะเป็นคันแรก ๆ ในไทยที่แต่งเป็น Full Modify Novitec หมดเลย
ใส่ part อะไรอ่ะ
อันนี้เป็น part Novitec หมดเลย
อ๋อ อันนี้สีเดิมสีอะไรอ่ะ
สีเดิมเป็นสีดำแต่ว่าอันนี้เรา wrap ฟิล์มกันรอยเป็นใส
ใส่ด้าน
ใสด้าน มันก็เลยจะออกเป็นดำด้าน
เหรอ
ใช่ ความพิเศษคันนี้ก็คืออย่างที่บอกของแต่งเต็มทุกอย่างที่เป็น Novitec ทุกชิ้น แต่ว่าท่อเนี่ยทางเจ้าของตอนนั้นที่เจ้าของเก่าเนี่ยเขาเลือกอ่ะเขาอยากได้ท่อ Klein ท่อ Klein บางคนไม่ไม่เคยได้ยินแต่จริงๆแล้วมันเป็น แบรนด์ชั้นนำของโลกเหมือนกันที่ใช้วัสดุท่อเป็น Inconel Inconel คืออะไร Inconel คือวัสดุที่ดีกว่าไทเทเนียม เบากว่าแข็งแรงกว่า ส่วนใหญ่พวกวัสดุ Inconel มันจะไปอยู่ในพวกแบบวัสดุพวกเครื่องบิน หรือเทคโนโลยีล้ำๆที่ต้องการความแข็งแรงแล้วก็เบาอะไรแบบนี้ใช่
คันนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
คันนี้ผมตั้งอยู่
ด่วน
ยี่สิบสามเจ็ดครับ
เฮ้ยก็ราคาก็โอเคอยู่นะ
ยี่สิบสามเจ็ด
ชุดแต่งน่าจะประมาณเกือบสองล้านแล้วมั้ง
โอ้ถึงถึงท่ออย่างเดียวก็เกือบห้าแสนแล้วครับ เอาง่ายๆรถเปล่าอ่ะถ้าถ้าเกิดรถเดิมๆมี
เป็นอีโว
option นิดหน่อยโรงงานเนี่ยก็จะประมาณ ยี่สิบ ต้น แต่อันเนี้ยถามว่าที่มีของขนาดเนี้ยกับสเปคเนี้ยราคา ยี่สิบ กว่าเนี่ยก็ไม่ได้แพงมาก
อันนี้ล้อล้อเดิมปะ
ไม่ใช่ครับ อันนี้ล้อเป็นล้อของ
ฟอร์ด
Novitec เป็นเป็นเป็นเซต Novitec แต่ว่าวอลเซนเป็นคนทำบริษัทเป็น outsource ให้ ก็คือจะดูมันจะมีเป็น center lock มันทำเป็นเหมือน center lock look อ่า มันก็จะดูดูเป็นเหมือนรถสนามมากขึ้นอะไรแบบนี้ เอ้ย มีนักการเมืองมาหรือเปล่าครับ
เฮ้ย นักการเมืองมาอีกแล้ว
เขาไม่ให้หาเสียงแล้วนะครับ ช่วงนี้
ไม่ได้หาเสียงครับ
หาอะไรครับ
ผมมาตามหาคนนั้นอยู่
หาคนนั้นหาใครไอ้เหี้ย
ได้ข่าวว่ามีอะไรนะช่วงนี้ที่เมื่อกี้พี่เล่าที่มันเป็นเรื่อง
อ๋อช่วงนี้มัน
อะไรแชร์ประสบการณ์หน่อย
เศรษฐกิจมันไม่ดีเนาะแล้วก็ เขาเรียกอะไรบ้านเมืองมันปั่นป่วนอ่ะมันก็จะเริ่มมีมิจฉาชีพหรือคนที่สวมโอกาสก็อยากให้ระวังตัวกันเพราะว่าอย่างเวลาอย่างผมทำเต็นท์รถอย่างเงี้ย
อ่า อืม
บางทีรถเรา มันรถเราสวยหรือว่ามีรถดีๆไม่ว่าจะเต็นท์ผมหรือเต็นท์อื่นอ่ะบางทีมันมีนายหน้าแบบปลอมๆเยอะนายหน้าปลอมคืออะไรบางทีแบบ
เนี่ยจะไปหน้าหน้าคล้ายแบบเนี้ย
นายหน้าปลอมจะเป็นอย่างนี้หน้าปลอมจะเป็นอย่างนี้ฮะ
คล้ายอย่างงี้
แล้วจริงอ่ะ
หน้าจริงจะเป็นแบบนี้อันนี้หน้าปลอม
อ๋อโอเค
ไม่พอมันพูดจริงจังอ่ะกูขำทุกทีเลยคือรู้จักกันเนี่ยแล้วรู้ว่าเป็นคนยังไง
ไอเด็กเหี้ย
กูเวลาปิดปากก็ขำ
อ่ะ เอาเอาต่อเอาสาระก่อนแป๊บนึง
แล้วก็แล้วก็อยากเตือนภัยทุกคนว่าแบบเวลามัดจำอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าสมมติว่า อย่างพี่แม็กขายรถหรือบัมขายรถหรือโน้ตขายรถผมขายรถเนี่ย
อ่า
ถ้าเกิดรู้จักเจ้าของเนี่ยพยายามหา reference ก่อนที่จะโอนเงินเพราะบางทีนายหน้าบางคนเนี่ยแค่เอารูปรถผมไปแล้วก็ไปโพสต์ขายแล้วก็นัดคิวจองดูว่าอยากดูรถไหม
อืม
บางทีลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่ได้อยู่กรุงเทพเขาแม่งไม่ได้อยู่แบบใกล้ๆที่จะขับรถมาเขาต้องบินมาอย่างเงี้ย เขาว่าเออกลัวรถหลุดเว้ยมัดจำไปก่อนสมมุติซื้อรถยี่สิบล้านเอ้ยจองดูรถแม่งหมื่นสองหมื่นพอมั้งบางทีเราโอนไปเร็วอย่างเงี้ยก็เขาก็เชิดเลยเพราะเขาเคสนี้มันเคยโดนลูกค้าเขาจำได้ว่ารถเหมือนร้านผม
อ่า ต้อง อ่า อือฮึอือฮึ
แล้วเขาก็บอกว่าโอนเงินไปแล้วว่าไม่ไม่เห็นมีประสานต่อเลยเราก็งงว่าแบบเพราะว่าปกติแล้วผมไม่ให้ใครคุยนอกจากน้องๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะแนะนำ
อ่าอ่า อ่า
เอางี้
ให้น้องๆรู้จัก
แนะแนะนำทีมงานหน่อย
ให้ให้น้องๆทีมงาน MTEC มาแนะนำตัวดีกว่าว่าถ้าซื้อ
มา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 
มีใครบ้าง
MTEC เนี่ยถ้าถ้าถ้าไม่ใช่พวกนี้ถ้าเป็นหน้าแบบนี้คือ
อ่า
อย่ารับนะอย่าโอนอย่าโอน
ถ้าถ้าเป็นหน้าแบบนี้ ไปไอสัตว์ออกไปไกลจ้ะ
เอาน้องๆแบบไหนอะ
อ่าแนะนำแนะนำแนะนำอาจารย์เลยเต็มที่เลยเต็มที่เลย
นี่น้องๆนี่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  อันนี้ก๊อฟอันนี้อันนี้น้องก๊อฟนะครับ
เต็มที่เลยเต็มที่เลย
อ่าอันนี้เป็นผู้จัดการร้านอันนี้ทอยนะครับเป็นมีเดียแล้วก็มอสครับถ้าเกิดว่า MTEC นะครับถ้าเกิดคนติดต่อมาสามคนนี้ขอให้รู้ไว้ว่าแท้
แหมแล้วแล้วแล้วถ้าแล้วถ้าคนเนี้ย
คราวนี้ไอ้ที่นี่ปลอมชัวร์
เอาไม่ได้เหรอ
มึงถอดเสื้อได้ไหมมึงทำเขาเสียหายเนี่ย
อย่างล่าสุดอะบัมโอนไปพอของมาจริงๆไม่ตรงปก
ของคือของแบรนด์เนมเหรอพี่
อ่า ก็ส่งให้พี่โน้ตพี่โน้ตมารับจบไม่ตรงปกก็เอา
อ่าพวกพวก
คือเลือกไป
โดนโดนเอาหมดใช่
ขาวสูงพอมาดูเฮ้ยไม่ใช่ไอ้โน้ตเอาไปดีกว่าไอ้โน้ตก็ไม่เลือกอยู่แล้ว
ใช่ไม่ตรงปกอันเนี้ย อันเนี้ย
พอเหตุการณ์อย่างเงี้ยผมก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย คือแบบเอาไป
ไล่ไป
แล้ว
ออกไปเออ
อ๋อ
โอ้ยเฮียงานฟรีไม่เลือกเลยไอ้จัดทีนี้หลับหูหลับตาทำแล้ว
สมองร้อน
มึงคิดว่าที่กูพูดมาเนี่ยเขาเชื่อกูไหม
ไม่มีใครเชื่อ
ไม่มีเฮียอะไรละกูเห็นเต็นท์อื่นเขาขายกันดูดีกูไม่แปลกใจเต็นท์กูแม่งลำบากไอ้จัด กูต้องเลือกช่องไอ้เฮียออกจากร้านกูไปซะ
ไม่
เฮ้ย
ไม่มันเป็นขายเขาเรียกอะไร bully marketing ไง
เออ
ใช่ไหมเออลดแรงเอาที่
เอาเหรอ
ไม่ให้รู้ว่าเรา
อื่น
friendly ไงบางทีแบบเฮ้ยเอาจริงนะถ้าถ้าเราไม่รู้จักกันอะเฮียอยากลงไปดูอะแต่แบบเฮียเขาดุปะวะเขาจะกล้าเขาจะดูแลดีว่านี่
อืม ไม่ต้องห่วงครับขับขับ
คือเข้ามาเนี่ยขับเข้ามาเนี่ยดูดิ
ลงมาคุยได้เลย
เนี่ยลงมาแล้วเดินมาตบหัวได้เลยสบายเออแล้วมาคุยได้เลย
จับยังไงจับยังไง
อารมณ์ดีก็ไม่สู้อารมณ์ไม่ดีอาจจะสู้อยู่ <laughs> หลอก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 
ไม่อันนี้เขาเล่นกล้ามนะขึ้นรูปด้วย
เออเดี๋ยวโชว์โชว์กล้ามหน่อย
มันใช่อยู่
เฮ้ยเอ้ยเมื่อวานคุยกับแฟนคลับในคลิปที่แล้วอยู่บอกโชว์ซิกแพคนิดนึง
เออ เออโชว์กล้ามหน่อย
ไม่เอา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 
นิดนึงนิดนึง
เออ
ของนี้ไม่ของนี้ไปดูกันส่วนตัว
ทีเฟซบุ๊กอินสตาแกรมเนี่ยลงจังเลย
อ่า
เออ
นะเราอะ
เป็นไรอะเสื้อไม่มีใส่ไง
อ่าฝากฝากอินสตาแกรมร้านกับเอิร์ธนะครับนี่ครับอินสตาแกรมของเอิร์ธนะครับแล้วก็อินสตาแกรมของร้านเผื่อใครอยากมาดูคือแบบว่าเอ้ยได้มาเข้ามาพูดคุยเข้ามาศึกษารถ
ได้ครับ
มาขอความรู้ก็ได้เพราะ
แล้วแบบอยากได้ใช่
อ่า
คนนี้ความรู้เขาของจริง
ใช่ต่อไปเรื่อยๆต่อจากแบบสี่สิบล้านต่อเฮ้ยสี่สิบห้าน่ะพอจะได้จริงเฮ้ยสี่สิบมา
เออต่อไปเรื่อยเดี๋ยวเดี๋ยวพักนึงก็กลับบ้านแยกย้าย
เออสามห้าอะ เออต่อไปเรื่อยนี่นี่ใจดีใจดีลดลด
คุยเล่นอย่างเดียว
ใจดี
ให้เยอะ
คุย
ใจดี
ลดให้เยอะ
คือเข้ามาคุยกันก่อนคือราคาเอาพูดตรงๆนะทุกสิ่งทุกอย่างอะของมันมันเราก็ตั้งราคาไว้แหละ
อืม
ถ้าเราคุยถูกใจเราเราปล่อยรถไปเราก็รู้ว่าเขาดูแลได้เราเราเรา happy แล้วบางคันอย่างเงี้ย
เฮ้ย คันนี้ดูแลได้ด้วย
เรา
happy ด้วย
ดูแลได้เออเอาวะล่ะเนี่ยเอาเอ้ยตัดคลิปมาเรื่องนี้ก่อนดีกว่าเฮียกูขายของเลยจัดกูไม่ขายคนอื่นละกูขายพี่แม็กก่อนเลย
พี่เตยพี่เตยพี่อีกแล้วพี่
โอเคครับก็ขอบคุณน้องๆขอบคุณเอิร์ธด้วย
ครับ
ครับ
เดี๋ยวพาเอิร์ธไปเลี้ยงข้าวหน่อยอุตส่าห์ให้
ได้ครับ
จบจริง
เรามาถ่ายเออจบจริงมัน
จบจริง
หมา
จบจริง
ไม่มาทำไมนะอยากรู้ว่า
แต่เที่ยงแล้วไอ้เหี้ยเออ
มาทำไม
มาทำไม ไม่อยู่ตรงนี้
อ๋อ
นี่ถึงแล้ว ให้ดูความอลังของที่นี่นะนี่ดูดิ ที่เนี่ยอยู่ที่ ซี ดี ซี ใช่ไหมเรียบทางด่วนแต่บ้านผมอยู่พระรามห้า
อ่า อ่าฮะ
คนละโยชน์เลยนะขับมาชั่วโมงแต่ต้องมากินเกือบทุกอาทิตย์นะเพราะโคตรอร่อยเลยใครชอบกินหม่าล่านะที่เนี่ยคือใช้ของดีแล้วก็
อืม อืม ดีมาก
อร่อยด้วยก็เดี๋ยวพาไปชมข้างในคือใครเปิดมาสักพักก็แหละแต่ว่านี่มีโอกาสได้มาถ่ายเพราะว่าเป็นร้านประจำอีกร้านหนึ่งที่
อืม
ที่ชอบ
อืม
มาเดี๋ยวพาไปดูข้างในถ่ายตามมาเลย ใครเคยดูหนังจีนกำลังภายในสมัยก่อนอ่ะเป็นหนังจอมยุทธอ่ะเออมันจะแบบเหมือนหอนางรมเว้ย
หนังจอมยุทธหนังจอมยุทธ
นี่ เขามากินบ่อยเขาเปิดห้องได้เดี๋ยวเราจะเข้าไปกินในห้อง
อ่า ในห้องนะ
เออ
เราไปเลือกเนื้อส่วนตัว
ใช่
อ่า
ปกติก็เปิดห้อง
อ๋อ
เปิดห้องประจำ
อันนี้อันนี้อันนี้ถือว่าผมไม่อยู่ในรายการแล้วกันนะพี่ในกันนี้
ต้อนรับต้าเสีย วานเองวานเองต้าเสียเซ็งโว้ย โคตรเท่ ตอนแรกกดน้ำซุปก่อนนะนี่ผมสั่งอันนี้ไปเป็นซุปนี่แนะนำนะกระดูกหมูคอลลาเจนกับซุปหม่าล่าผัก
อืมมันมันจะมีราคาแยกนะต้องบอกก่อน
อ่า อ่าใช่แล้วก็นี่สั่งเป็นวงแหวนนี่คือเขาจะมาเป็นรอบมาอย่างนี้
นะฮะ
อย่างเมื่อกี้ที่เดินเข้ามาเขาแบบ
เขามาพูดว่าอะไร
เขาพูดว่าอะไร
จื้อเซิน หมังสีสู
ก็บอกตาเสียแล้วเสร็จไปว่าอะไรครับ
ตาเซียตาเซียตาเซียแปลว่าจอมยุทธ คือเขาคือเราเข้ามาที่เนี่ยเราจะได้รับบทโลเป็นจอมยุทธ
พัด อ๋อ พัดตาชั่วล่ะ
ตาชั่วตาชั่วปู่ย่าหลาย
อ่ะแห้งแห้งเลย
ไม่ใช่นั่นไชน่าดอล
นี่ก็คืออะไรบัมแนะนำหน่อย
เอ่ออันนี้ก็คือที่พี่แม็กซ์สั่งไปครับ
ลูกชิ้นกุ้ง
คิดว่ากุ้งนะ
ใช่ไหม
ไม่รู้
ใช่เพราะผมไม่กินเนื้อหมูเอ้ยผมผมบนไว้นะก็คือ สิบสามสิบสองปีที่แล้วรอบที่แล้วเลิกบนว่าเลิกกินเนื้อวัวอันนี้ครบรอบ
อ่ะ สิบสองปีละ
ปีนักสัตว์พอดีก็
โอเค
ตอนนี้ปีนี้เลิกกินต่อไปนี้จะเลิกกินเนื้อหมูตลอดชีวิต
เรียบร้อยแล้ววันนี้สำหรับอาหารมื้อนี้
แต่แล้วก็วันนี้เรียบร้อยอิ่มขอบคุณเอิร์ธฮะขอบคุณเอิร์ธมากขอบคุณเอิร์ธมากที่ให้เรามาเยี่ยมเยียน
ขอบคุณครับ
อ่า
เออเปิดรถให้ให้ชมเดี๋ยวจะไปลองเจ็ดหกห้าต่อคลิปหน้าเราไปไหนกันต่อเดี๋ยวต้องมาหาเอิร์ธอีกแน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวรถเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเด็ดๆเข้ามาเยอะเลย
โชว์รูม มี
อ่า
แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปไหนกันต่อฝากฝากด้วยนะครับครับสวัสดีครับครับเจอกันครับขอบคุณครับขอบคุณ
สวัสดีครับ ฝาก MTEC ด้วยครับฝาก MTEC ด้วยครับ
ไม่แล้วก็ขอบคุณขอบคุณคอมเมนต์ทุกกำลังใจเลยคือตั้งแต่เปิดคลิปมาทำคลิปมา
อ่า
สี่ห้าปีสองร้อยกว่าคลิป
อ่า
อืม
คลิปที่ผ่านมาเนี่ยคลิปเนี้ยที่เป็นที่เปิดเปิดแล้วเนาะ
อ่า
คอมเมนต์ให้กำลังใจคือแบบว่าเออมีกำลังใจเลยอะคืออาทิตย์เนี้ยผมถ่ายไปสองเทปเลยนะ
อืม
แค่อาทิตย์เดียวเพราะว่าได้อ่านคอมเมนต์แบบเฮียแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล่าสุดที่เห็นนะเก้าร้อยคอมเมนต์
สองเทป อืม
อ่า
เก้าร้อยคอมเมนต์คือแบบให้กำลังใจหมดเลยแล้วแบบนั่งผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะแล้วก็ขอบคุณทุกขอบคุณขอบคุณทุกคอมเมนต์นะที่ให้กำลังใจเราเราก็
หลายหลายหลายคอมเมนต์ก็มาจาก
มีกำลังใจมาก
เอฟ ซี พี่นิกกี้ด้วยนะอ่าเอฟ
เอฟซีพี่นิกกี้ด้วยก็ขอบคุณนิกกี้โกบอยอีกทีนึงใช่โอเคครับ
ซีขาหื่น
ไปไปก่อนออนเมื่อไหร่ไม่รู้
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับเจอกันเจอกันเออเจอกันขอบคุณครับครับ
ครับไว้เจอกันครับ แอบดูนี่เรามาแอบดูคนหัวร้อน ระหว่างที่รถติด ดูอาการคนหัวร้อน พี่เป็นไงบ้างพี่
อะไร แพ้ดิเหี้ย
ทำไมถึงแพ้อะไหนบอกเก่ง
ทีมไอสัตว์ กูได้ เอ็ม วี พี อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูยังไม่จบใกล้ละเหลือห้าสิบวิ
โอ้
แต่โดนนำเยอะ
โดนนำเยอะด้วยแล้วบอกเก่ง
โอ้โห เจอทีมอย่างนี้ไอ้เหี้ยกดมาเจอทีมอย่างนี้แม่งขี้เกียจเล่นเลยไอ้เหี้ย
นี่คืออาการของคนหัวร้อนนะครับเด็กๆที่ดูอยู่แบบ
ไอ้เชี่ยแม่งเลือกตัวแบบ selfish อ่ะมันเอาจูไนเปอร์กับ เอาตัว sniper มาสองตัวอย่างเงี้ย
อืม
เหี้ยก็สู้ไม่ได้
อาการนี้มันเกิดได้กับทุกคนนะครับเขาเรียกว่าอาการหัวร้อน
เซ็งมากเหี้ย เจอ
เอ็ม วี พี นี่คืออะไรพี่เล่นดีนะ
เนี่ย ดูดิ เนี่ยบัมมึงดู
ฮะ
กูเล่นได้เจ็ดสิบสี่กูเล่นได้ เอ็ม วี พี ไอตัวนี้เล่นได้สามสิบเอ็ด
อ่า
ไอจูไนเปอร์เนี่ยคะแนนสามสิบเอ็ดมึงบ้าปะ
โอ้โห คน มันคือคะแนนประเมินในเกมฮะ
คะแนนมาเมินในเกมนี่ผมได้ เอ็ม วี พี เห็นเปล่า
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าเห็นแก่ตัว
อืม นิทานอีสป
โอ้
เล่นแบบอีสัตว์